ดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสร้างลิงค์ affiliate ของ ลาซาด้า นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิดแอป ลาซาด้า ครับ แอปนี้นะครับ ตึง เปิดขึ้นมาแล้ว ก็มาที่บัญชีครับ ครับ ที่บัญชีก็จะมีตรงนี้นะครับ ตำแหน่งของ Last Affiliate กดเข้าไปเลย ครับ กดไปแล้วนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกสินค้าที่เราจะโปรโมทครับผม ครับ อย่างสมมุติว่า ตัวนี้นะครับ ตัวประตูสแกนนิ้วนะครับ ตัวนี้เราโปรโมทเนี่ย เราจะได้กำไร 159 ต่อการขาย 1 ชิ้นครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ครับ แล้วก็กดตรงรับค่าคอมมิชชั่นครับ เสร็จแล้วพอมาถึงหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ คัดลอกครับ คัดลอกเสร็จแล้วเราก็ ไปแชร์ตามโซเชียลมีเดียครับ สมมติว่าผมจะไปที่ Facebook นะครับ เปิด Facebook ขึ้นมาปุ๊บ ผมมีกลุ่มที่ใช้แชร์กันอยู่ครับผม กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมาเพื่อ โปรโมทสินค้าครับ เพื่อนๆสามารถ ขอเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ นี้เราก็วางไอ้ตัวที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ครับ ครับมันก็จะมีลิงก์ ลาซาด้า มาด้วยนะครับรอแป๊บหนึ่งรูปขึ้นนะครับ พอรูปขึ้นเราก็กดโพสต์เลยครับ เรียบร้อยครับ ที่เราโพสต์เมื่อสักครู่ก็มาที่นี่แล้วนะครับอยู่ในโพสต์ Facebook แล้วนะครับ ครับที่ผมสาธิตก็จะมีแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามครับผม